สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกๆท่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานชาวราศีมังกร เรามาดูกันซิว่า ในช่วง เจ็ด วันนี้ที่ทุกคนเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ ชาวราศีมังกร จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับคุณ จะมีเรื่องราวเหตุการณ์ไม่คาดคิดอะไรเกิดขึ้น กำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีมังกรในช่วงเจ็ดวันนี้ สิ่งที่คุณคาดไม่ถึงคืออะไร เรามาดูกันค่ะ ขอพลังงานชาวราศีมังกรทุกๆท่านเลยนะคะ ใบแรกเป็น Two of Pentacles ค่ะ เรียกได้ว่าช่วงนี้อาจจะ มีเรื่องราวที่ยุ่งหน่อย เหนื่อยหน่อยนะคะ บางอย่างที่จะเกิดขึ้น ขอ Two of Pentacles แล้วอะไรกำลังจะเกิดขึ้นอีกกับชาวราศีมังกร เรามาดูกัน The Star ค่ะ บางอย่างกำลังจะถูกให้คุณขับเคลื่อนไปสู่การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ กำลังฟื้นฟูสิ่งใหม่ๆ บางสิ่งกำลังทำให้คุณรู้สึกว่าต้อง balance บางอย่าง ของตัวเองให้ได้ มันอาจจะมีงานยุ่ง มีงานเยอะ มีงานเหนื่อย มีเรื่องที่ต้องคิด หรืออะไรบางสิ่งอย่างที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึง แต่ The Star คือความรุ่งเรือง คือสิ่งใหม่ๆ คือการฟื้นฟูค่ะ เริ่มต้นที่จะทำสิ่งใหม่ๆ ฟื้นฟูกับอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง มองหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง ถ้าคุณกำลังคลุมเครือ หรือว่าคุณกำลังมีอารมณ์ความรู้สึกอะไรก็ตามแต่ มันกำลังจะถูกเปลี่ยนแปลง บางอย่างที่เป็นไปทิศทางแห่งความสุขความเจริญรุ่งเรืองที่กำลังจะเกิดขึ้น ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะได้คิดอะไรบางอย่าง ทบทวนอะไรบางอย่าง เริ่มต้นอะไรบางอย่าง หรือว่าอยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่าง เป็นจังหวะที่ดีมากๆ บางอย่างมันเปิด เปิดทาง เปิดบางสิ่งบางอย่างให้คุณได้รับในสิ่งสิ่งนั้น รับมา คลายสิ่งสิ่งนั้นออกไป Two of Pentacles คือการปรับสมดุลชีวิตของตัวคุณเองใหม่ แม้ว่าบางสิ่งบางอย่างมันทุกอย่างบนโลกใบนี้อยู่บนความเสี่ยง แต่ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลย มันก็ยิ่งเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง การออกไปทำงาน หรือว่า อนาคตบางอย่างที่มันเกิดขึ้น เราอาจจะไม่รู้ว่าอนาคตอะไรมันจะเกิดขึ้น แต่เรามีเป้าหมาย เรามีการวางแผน แบ่งอะไรเป็น choice choice นะคะ นี่คือการฟื้นฟูในเรื่องของการงาน แล้วก็การเปลี่ยนแปลงในอาชีพ บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น บางท่านอาจจะมีการโยกย้ายสู่อาชีพการงานใหม่ หรือว่า โยกย้ายไปสู่สิ่งใหม่ๆ การเดินทางใหม่ๆในชีวิตนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมี plan อะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองนะคะ เหมือนกับว่าความชุ่มชื้นชุ่มใจบางสิ่งบางอย่างจะเกิดขึ้น และมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง มีหน้าที่การงานการเติบโต หรือว่าโดดเด่นมากๆในช่วงนี้กับไลฟ์สไตล์ของคุณ ชาวราศีมังกรคือมันโดดเด่นมากๆ คือคุณ คุณกำลังมีออร่าบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง ออร่า ออร่าในตัวตนของคุณ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ จะทำให้คุณได้รับโอกาส ได้รับสิ่งใหม่ๆ จะทำให้คุณได้ รุ่งโรจน์มากๆเลยในสายอาชีพการงานนะคะ หรือว่าการที่จะทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับตัวของตัวเองนะคะ ทำธุรกิจใหม่ๆ ที่เกี่ยวกับความสวยความงาม นะคะ ที่เกี่ยว ที่เกี่ยวกับความมั่นคง หรือว่าที่เกี่ยวกับ สิ่งที่คุณ หลงไหลนะคะ หลงไหล มีความ แวววาวอะไรแบบนี้นะคะ Ten of Wands ค่ะ Ten of Wands เกิดขึ้น Seven of Wands เกิดขึ้น Nine of Cups เกิดขึ้น ความเหนื่อยล้า การหมดไฟในบางเรื่องนะคะ ที่จะเกิดอย่างที่บอกค่ะว่าภาระหน้าที่บางอย่างหลายๆอย่าง สิ่งที่ต้องแบกรับการจัดการ ไม่ว่าเรื่องสุขภาพ เรื่องการงาน เรื่องของการเงิน หรือว่าอะไรในทุกๆเรื่อง คุณจะต้องปรับสมดุลของชีวิตใหม่ ปรับเปลี่ยน balance ใหม่ ตึงมากก็ไม่ดี หย่อนมากก็ไม่ดี ควรที่จะไปตึงตรงไหน ควรที่ไปหย่อนตรงไหนอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็เรื่องบางเรื่องมันอาจจะเกิดความอึดอัดเกิดขึ้นในช่วงนี้ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกท้อ หมดไฟ ล้า สุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ หรือบางอย่างเรื่องอะไรก็ตามค่ะ มันจะต้อง ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องฮึบพลังขึ้นมา Seven of Wands ปล่อยพลังของตัวเองขึ้นมานะคะ เอาพลังของตัวเองจากข้างในเนี่ยสู่ข้างนอก สู่ภายนอก คุณมีเวทมนต์ในตัวเองมากๆ เวทมนต์ความออร่า ความเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็พลังงาน positive ของคุณ จะทำให้คุณเกิดความอุดมสมบูรณ์ความสุขเกิดขึ้น Nine of Cups คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างตั้งใจ ได้อย่างมุ่งหวัง คุณกำลังเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เชื่อว่า energy พลังงานบางอย่างของคุณมันอาจจะทำให้คุณรู้สึก ไม่ไหว นะคะ ไม่อยากคิดมาก ไม่อยากกังวล ไม่อยากเป็นนู่นเป็นนี่ ไม่อยากเจอนั่นเจอนี่ แต่มันจะต้องทำ มันจะต้องเจอ มันต้อง มันจะฝ่าฟันไปได้ มันจะผ่านพ้นไปได้ คุณจะสำเร็จ แต่คุณจะต้องสู้ Ten of Wands แล้วก็ Seven of Wands ต้องสู้ สู้ได้ตำแหน่งหน้าที่การงาน สู้ได้การเติบโตธุรกิจหน้าที่การเงิน หรือว่าการเติบโตในเรื่องของธุรกิจ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆ การปรับจูนหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง การออกไปสู่ activity ใหม่ๆ และ energy ของคุณ คุณสามารถเติมเต็มของคุณได้ในตอนนี้ แม้ว่ามันยังมาไม่ถึงนะคะ เพราะว่าคุณอยู่ระหว่างกลางความสำเร็จ ที่กำลังจะเกิดขึ้น แม้ว่าบางสิ่งบางอย่างในตัวตนคุณอาจจะยังไม่พร้อมในบางเรื่อง แต่คุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ลงทุนพัฒนาตัวเองได้ก่อนที่คุณจะได้รับโอกาสในสิ่งสิ่งนั้น แน่นอนค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ไปทำสิ่งใหม่ๆ แล้วก็โยกย้ายไปสู่สิ่งใหม่ๆ แน่นอนเลย บางท่านโสดก็จะได้พบเจอคนที่โสดนะ เข้ามาในความรักความสัมพันธ์ ใครที่ไม่โสดก็ตัดจบเลยนะคะทุกคน ความเข้มแข็งความหนักแน่นบางอย่างจะทำให้คุณได้เปลี่ยนแปลงพลังงานในตัวเอง แล้วก็ได้พบเจอความรักที่มั่นคงและก็หนักแน่นเหมือนคุณ เพราะว่าคุณกำลังเจอความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกมีความสุขกระชุ่มกระชวย ดูดีมีเสน่ห์ ถูกถูกใจถูกสเปคนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพด้วย ความเหนื่อยล้ากล้ามเนื้อ เอ่อปวดหลัง ปวดข้อบ่าไหล่นะคะ หรือว่า ขานะคะ หรือว่ายืนมากไปนั่งมากไป หรือว่าความคิดความเครียดแบบนี้นะคะ ก็จะต้องคลายนะคะ ตัวเองออกกำลังกายสร้างหลั่งสารโดพามีนนะคะ ที่ที่สำคัญมากคือความรู้สึกดี energy ดีบวกๆ มันทำให้เรามีพลังงานดีๆนะคะ มันมันทำให้เราตัดสินใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองได้ แล้วก็ ทำให้เรารู้สึกว่าสดชื่นมากขึ้นในช่วงนี้ต้องมีไฟมีพลังตัวเองแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าคุณกำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่คุณรอคอยและมุ่งหวัง คุณใกล้ถึงเป้าหมายของคุณแล้ว หรือว่าตอนนี้คุณคุณอาจจะได้รับแล้วก็ได้ Two of Cups นะคะ ชาวราศีมังกร เรียกได้ว่าความรักก็กำลังปรากฏเกิดขึ้น ให้คุณได้พบเจอพบรักกับใครบางคน ที่เป็น Divine Masculine แล้วก็ Divine Feminine เกิดขึ้นตอนนี้แล้วก็ตรงนี้ นั่นหมายถึงว่าพลังงานความรักคุณกำลังได้พบเจอคนโสด โสดจริงๆนะคะ โสดแบบจิตใจดีมีเสน่ห์อบอุ่น เป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มีความ friendly ดูดีมีเสน่ห์ตรงสเปคตรงหัวใจ เป็นคนไกลคนต่างชาติ พ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่ามีลูกติดหนึ่งคนหรือสองคน แต่เป็นเป็นพลังงานที่ energy ระหว่างคุณและเขาเหมือนกัน ด้วยความที่ว่าขึ้นเป็นพลังงานของ ดี วาย ทั้งคู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังนำพาให้คุณและเขาได้พบเจอใครที่ไม่คาดคิดคาดฝัน เหมือนกับว่า Soul Connect Soul Connection กับ Soul Contract กำลังทำงาน บางท่านคุณมีเกณฑ์ได้พบเจอคู่ที่อยู่ไกลจากคุณไม่ว่าจะเป็นต่างชาติที่อยู่ฝั่งยุโรปหรือว่าอยู่ฝั่งเอเชีย แต่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณและเขามาพบเจอกันมันเป็นโอกาส เปิดทางเปิดโอกาสให้คุณได้ค้นหาค้นพบกับคนคนนั้น เขามาในทิศทางที่คุณอาจจะไม่ชอบ คุณอาจจะไม่อยากที่จะ ไป เช่นอาจจะเดินทางไกลหรือว่าหรือว่าแอปหาคู่แบบนี้ แต่ก็ต้องระมัดระวังแอปหาคู่ หรือว่าใครก็ตามที่เราไม่รู้จักเราจะต้องระวังหมด เพราะว่ามิจฉาชีพมีเยอะมากๆเลยนะคะ และคุณมีเกณฑ์โอกาสที่จะได้สละโสดบางท่านที่พบเจอใครบางคนแล้ว ใครบางคนกำลังที่จะเข้ามา take action กับคุณนั่นหมายถึงขยับสถานะความสัมพันธ์หรือว่าแต่งงานสร้างครอบครัวมีลูกมีบุตรกันนั่นเอง เป็นคู่ชีวิต partnership หุ้นส่วนชีวิตกันค่ะ เพราะว่าคุณกำลังเจอ energy พลังงานของคนที่มี ความรักความผูกพัน คู่บุญบารมีที่มาส่งเสริมกันและกัน แต่บางท่านถึงเวลาที่คุณจะได้มีลูกวางแผนมีลูกนะคะ ใครที่แต่งงานกันมานานแล้ว หรือว่าเป็นช่วงจังหวะดีๆที่จะ plan มีลูก หรือว่าวางแผนอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพราะว่า ลูกบุตรของคุณจะนำพาส่งเสริมชีวิตคุณให้เจริญรุ่งเรืองมากๆ เรียกได้ว่าเป็นเป็น ลูกบุญลูกบารมีอะไรบางอย่างในภาษาไทยนะคะ แล้วก็ จิตวิญญาณของคุณ intuition ของคุณกำลังได้พบเจอพบรัก กับคนที่คุณรู้สึก ตามหา รู้สึกรอคอย และใครที่คุณยังไม่เจอตอนนี้เขา เขาก็รู้สึกรอคอยแล้วก็โหยหาคุณเช่นกัน เหมือนที่คุณรู้สึกถ้าคนโสดนะคะ คนโสดถ้าตอนนี้คุณโฟกัสการงานการเงินอยู่ คุณโฟกัสอย่างเต็มที่เลย และความรักจะวิ่ง จะวิ่งมาหาคุณ และคุณกำลังได้พบเจอกับเขาคนนั้นแบบ ไม่ทันได้ตั้งตัวหรือไม่คาดคิดกับสถานที่รูปร่างหน้าตาของเขาบุคคล ลักษณะ เป็นคนที่เกินจะฝันมากๆ คุณอาจจะมีคุณอาจจะเจอคนที่ประสบความสำเร็จ success ในชีวิตแล้ว มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงิน หรือว่าคุณได้เจอคนที่ร่ำรวย เป็นระดับเจ้าสัว มั่งคั่งร่ำรวย เป็นจักรพรรดิและผู้ยิ่งใหญ่นั่นเองนะเรียกได้ว่าทั้งงานการหน้าที่การงานของเขาดีมีตำแหน่งหน้าที่เป็น leader เพราะว่าขึ้นเป็น The Emperor แล้วก็ The เอ่อ The Empress หมายถึงคุณกำลังเจอคนที่เขาเป็น leader ซึ่งมี Divine Mas เป็น Divine Masculine Energy แบบนี้ คุณเป็น Divine Feminine ที่ มีอิทธิพลด้านหัวใจมากๆนะคะ แล้วคุณ คือพลังงานของคุณจะทำให้เขาสยบอยู่ที่คุณเป็นคนรักคู่รัก แม้ว่าเขาจะเป็นพลังงานต่าง เขาจะพยายามเข้าหาคุณ เขารักเดียวใจเดียว ใช่คือใช่รักคือรัก แข็งๆตรงๆ แต่มีความโรแมนติกในตัว และเป็นคนที่สามารถดูแล support คุณได้ทั้งชีวิตเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็น energy พลังงานความรักที่ดีมากๆนะคะ และบางท่านคุณ คุณกำลังได้ตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วก็การเติบโตมาอย่างที่บอกเลยอย่างเหมือนกับว่าสิ่งที่พิเศษที่สุดที่คุณตามหาก็คือความรักที่เป็นความรัก รักแท้ คุณกำลังเจอความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เหมือนกับว่า อาจจะมีใครเข้ามาให้คุณต้อง ต้องเลือกก็ได้นะคะ เช่นอาจจะมีใครเข้ามาจีบคุณ หรือว่าคุณอยู่ในเกณฑ์จังหวะที่ที่เจอใครแล้ว แต่ว่ามันยังความสัมพันธ์ยังเป็นไปไม่ได้ แต่คนใหม่ที่เข้ามาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่เป็นคู่ชีวิตคู่แท้ของคุณ คุณเตรียมที่จะได้พบเจอความรักที่โรแมนติกแล้วอะค่ะ เพราะว่าไพ่สื่อขนาดนี้ชาวราศีมังกร หรือว่าช่วงนี้คุณเจอความรักเจอใครแล้ว ก็จะยิ่งเป็นช่วงเวลาแห่งความโรแมนติกในช่วงนี้นะคะ โรแมนติกมีความละมุนละไม หรือว่าคุณรอคอยคิดถึงใครบางคน ใครบางคน ที่คุณรู้จักที่กำลังจะกลับมาเนี่ย เขาคิดถึงคุณ เขาฝันถึงคุณ เขารู้สึกถึงคุณ เขาส่องคุณในโลกโซเชียล ดูรูปภาพคุณ คือคุณมีใครบางคนที่เป็นความรักของคุณ เป็นห่วงและรักคุณหนักมาก บอกเลยค่ะหนักมากๆจริงๆ คุณกำลังได้รับเกียรติได้รับความเคารพจากคนรักคู่รัก ส่งเสริม เชิดชูกันไปสู่ความสำเร็จในชีวิตค่ะ คุณกำลังเจอคนโสด อย่างที่บอกว่าถ้าคุณเจอใครไม่โสดคุณตัดจบได้เลย เพราะว่าพลังงานของคุณเจอคนที่โสด และเป็นคู่ชีวิตทั้งเพื่อน เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณเลยทีเดียว เพื่อนคู่แท้ partnership ปรึกษาได้ทุกเรื่อง พูดคุยได้ทุกเรื่อง สวยงามมากๆเลยค่ะ Two of Cups เกิดขึ้นนี่คือ sign สัญญาณ จากพลังงานของคู่แท้ และส่งผลอิทธิพลในด้านจิตวิญญาณด้วย เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะมาทำให้คุณได้เข้าใจการตื่นรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของคุณ Meditation brings answer สมาธิสติจะนำคำตอบมาให้ เพราะฉะนั้นปรับสมดุลของตัวเอง balance ชีวิตเราใหม่ อะไรที่เครียดอะไรต้องใส่ใจอันไหนก่อนอันไหนหลังนะคะ แล้วก็ opportunity เปิดโอกาสให้คุณได้กอบโกยการเงินเข้ามาในกระเป๋าไหลมาเทมา เพราะคุณจะ success ประสบความสำเร็จ และเปิดทางให้หัวใจคุณได้พบเจอกับเขาคนนั้น และโอ้โห ทุกคน big happy change ความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ ความสุขครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น if you believe ถ้าคุณเชื่อชาวราศีมังกร บอกเลยค่ะว่าพลังงานปังมากๆเลยนะคะ นี่คือคำตอบของคุณ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรือง สวัสดีค่ะ